ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย ไหนขอดูหน้าก่อน ดูหน้าก่อน คิดถึงแม่ไหม ฮะ ฮะ อันนี้ตัวอะไรอะ ฮะ สวัสดีหรือยัง สวัสดีหรือยัง ฮะ สวัสดี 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 โอ้ รักกัน คิดถึงกัน คิดถึงกัน โอ้ คิดถึงกัน คิดถึงกัน โอ้โห นี่ก็คิดถึง โห คิดถึงเหรอลูกเหรอ คิดถึงเหรอ สไลด์คิดถึงเหรอ อือหือ อ่ะ สโน สโน สโนอิจฉา อ่ะ อ่ะ สโนอิจฉาเหรอลูกเหรอ ยิ้มหวานละ อ่ะ ยิ้มหวานหน่อยสิ อ่ะ ยิ้มหวานหน่อยสิ ม่อนเป็นไงบ้างลูก อ่ะ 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 โอเค มาสิ มา มาหาแม่มา หาแม่ หาแม่ โอ้ อยากให้กอด อยากให้กอด ม่อนมานี่มาลูกมา ม่อนตาบอด ม่อนตาบอด หูก็ตึง สไลด์ขี้อ้อน สไลด์ขี้อ้อน